อย่างน้ำมันนี่ น้ำมันนี่กว่าจะเจาะลงไปถึงมันกี่พันกี่หมื่นฟุต หรือว่ากี่พันกี่หมื่นเมตร เจาะลงไปแล้วได้น้ำมันขึ้นมาไอ้น้ำมันนี่มันก็มี เหตุอยู่สองรายการที่จะเกิดเป็นน้ำมัน เออหนึ่งฟางเน่าหญ้าเน่าสัตว์เน่าหอยเน่าคนเน่า สะสมไอ้ความเน่ามันเกิดเป็นแก๊ส กระแสที่ไหลไปจากน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองพวกนั้นสะสมกับน้ำธรรมชาติ เพราะตัวขึ้นมาอาศัยแก๊สผสมขึ้นมามันก็จุดไฟติดเกิดเป็นน้ำมัน นี่อย่างหนึ่ง น่าใส่แร่ธาตุที่มันเป็นหิน หินที่มีความชื้นประเภทหินที่เรียกว่าเรียกว่าหินน้ำมัน หรือไอ้หินมันก็ไม่ใช่หินจริงๆก็มันเป็นสิ่งเป็นเนื้อเป็นหนังผสมกันกับธาตุดิน แล้วมีส่วนความเน่าของบางจุดเข้าผสมกันมีความชื้นที่เป็นน้ำมันอย่างหนึ่ง น้ำมันที่ว่าจะเจาะลงไปพบนี่ มันเป็นน้ำมันผิวต้น แล้วถ้าเจาะลงไปเจาะลงไปดึงดูดความชื้นขึ้นมา แล้วมีปัญญาเจาะลงไปอีกมันก็จะไปเจอน้ำมันอีกชั้นของน้ำมันมันมีตั้งหลายชั้น แต่ได้ว่าถ้าจะสูบน้ำมันขึ้นมาจริงๆโอ้โหมันเยอะแยะ นี่ความจริงดินแดนแผ่นนี้ที่เรียกกันว่าแหลมทองและเป็นเมืองทอง ก็เพราะมีทรัพยากรมาก นอกจากน้ำมันมันก็มีแร่มีหินมีเพชรนิลจินดามีเงินมีทอง แร่ธาตุต่างๆที่มีค่าคนที่มีปัญญายังจะใช้ต่อไปได้อีกนาน แต่ว่าแต่คนมีกำลังใจเป็นพาลคือความโง่ ชอบ เห็นคนอื่นดีกว่าพวกของตน และว่าขนของออกไปเป็นส่วนตนมาก เมืองเขาตนรวยไม่ชอบไปให้เมืองชาวบ้านเขารวย ขนทรัพย์ขนสินไปให้ชาวบ้านเขารวยถ้ายังมีน้ำใจอยู่อย่างนี้แล้วก็ ของที่มีค่ามีราคาดีมันยังปรากฏน้อย ถ้าคนทุกคนในเขตนี้ที่เรียกกันว่าคนไทย มีใจรักชาติมีความซื่อสัตย์สุจริตหวังความเจริญของบ้านเมือง ต้องการให้บ้านเมืองเจริญจริงๆทรัพยากรมันจะได้มากไปกว่านี้ ไอ้ที่ได้มากเขาว่ายังไม่ขึ้นมายังไม่ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เทวดากันไม่ใช่ผีกันไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นไอ้มนุษย์ที่มีชีวิตอยู่นี่แหละเหมือนกัน เพราะว่ายังก็มีทุนมีงบประมาณเท่านี้ก็ไปทำเท่านี้ มันก็กันเสียมันไปทำเท่านั้นไม่พอดิบพอดีกับเงินที่จ่ายจ่ายไป และผลประโยชน์ที่มันได้มันจะได้สมบูรณ์แบบยังไง ที่ท่านได้ฟังมากับคนก่อนเขาบอกว่าถ้าคนไทยดีขึ้นมาไร ดีขึ้นมาไรทรัพยากรทั้งหลายมันก็ปรากฏมากเท่านั้น ถ้ามีดีเต็มที่มันก็เกิดขึ้นมาเต็มที่ดีน้อยมันก็เกิดน้อย ดีมากมันก็เกิดมาก ที่คำว่าดีในที่นี้ทรัพย์มันจะขึ้นมามากไม่ใช่มันลอยขึ้นมาเอง คือว่าใช้ปัญญาของตนเองและปัญญาที่ศึกษามาจากในต่างประเทศ ใช้ปัญญานั้นให้มันครบถ้วน ไม่ใช่ว่าไปเรียนกันมาแล้วก็อยากจะได้เงินเดือนอยากจะได้เงินพิเศษ อย่างนี้เรียกว่าคนนั้นมันยังไม่ดี อยากจะได้แต่เงินเดือนอยากจะได้แต่เงินพิเศษเงินกินบ้างเงินโกงบ้างเงินยักบ้างเงินเงินยอกบ้าง เงินแปะเจี๊ยบ้างเงินหมาเจี๊ยบ้างเงินเก๋าเจี๊ยบ้างเป็นต้น อย่างนี้ของดีมันเกิดขึ้นมาไม่ได้เพราะมันไม่เอาไปขุดของดีไม่ไปหาไปค้นคว้าหาของดี แต่ถ้ากำลังใจคนมันดีจริงๆซื่อสัตย์สุจริตต่อประเทศชาติ อย่างกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น มีเท่าไรใช้เท่านั้นมีเท่านี้ใช้เลยไปเท่าโน้น ค้นคว้าหาของดีกันมาให้ได้ ตอนนี้แหละ ของทั้งหลายเหล่านั้นมันก็จะขึ้นมาเองใช้กันมาให้มันครบมันถ้วน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีปัญญามากเงินก็ใช้น้อยได้ผลจะได้ผลจากของดีขึ้นมามาก คนที่มีปัญญามากเนี่ยเขาใช้เงินน้อยคือใช้ปัญญาช่วยด้วย ใช้แรงงานของคนช่วยด้วยใช้อย่างอย่างอื่นแทนเงิน อย่างคนโบราณเนี่ยที่เขาใช้เอาทองเอาหยองขึ้นมา คนโบราณเขาก็รู้จักใช้น้ำมันเหมือนกัน น้ำมันตั้งแต่สุโขทัย และโยนกนคร แล้วก็รู้ว่ากรุงศรีอยุธยานี่เขายังไม่ได้ใช้น้ำมันต่างประเทศ เขาใช้น้ำมันในประเทศเอาขึ้นมาใช้ทองก็เหมือนกัน เขาก็ใช้ทองในประเทศเขาไม่ได้ซื้อทองนอกประเทศ ทองในประเทศนี่เขายังขายไปนอกประเทศ เงินก็เหมือนกันเงินเขาใช้เงินในประเทศไม่ได้ซื้อเงินนอกประเทศไม่ได้เอาของไปแลกมา และเขาก็จะเอาเงินนี้ไปขายกับชาวต่างประเทศแลกกับสิ่งของที่เราไม่มีขึ้นมา ของนั้นหลายเหล่านี้มันมีมาแล้วแต่อดีตกาลเขาใช้มาแล้วแต่อดีตกาล แต่คนสมัยนี้ไม่ได้ใช้ปัญญาอย่างคนสมัยนั้น อะไรอะไรก็ต้องเป็นชาวต่างประเทศมาค้นคว้าหาเองทั้งหมด จึงปรากฏว่ามันขึ้นมาไม่ได้พอขึ้นมาได้เขาก็ต้องหากำไรยกเอาไปบ้านเขาเสียมากกว่าที่เราจะพึงจะได้ เอาเลยที่เจ้าคุณ เจ้าคุณไปด่าใครเขาล่ะ ตอบว่าเป็นเสียงเจ้าคนท่านตอบ ว่าผมไม่ได้ด่าผมพูดตามความเป็นจริง